สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ โจนิสสันกูโก้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 12 นะครับ วันนี้นำรถมาส่งลูกค้านะครับ ก็เป็นรถนิสสันนะครับ รุ่น King Cab SL นะครับ ตัวนี้เราแต่งมาพร้อมเลยนะครับ ก็มาส่งลูกค้าในวันที่ 14 วันนี้วันที่ 14 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ พศ 2564 นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมของนิสสันเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้รถจากรถเดิมๆนะครับ ไฮไลท์ของเราก็จะแต่งล้อแม็กให้นะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ใช้ยางหนานิดนึงก็จะเป็น 255 5 55 ขอบ 18 นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เราก็ใส่ลายสติกเกอร์ให้ตามที่ลูกค้าได้เลือกไว้นะครับ เป็นตัวหนังสือนาวาร่าแล้วก็มีนิสสันสีแดงนะครับ ส่วนสีที่ใช้ก็จะเป็นสีเทานะครับ เทาอ่อนๆนะครับ ให้ตัดกับสีแดงของตัวรถนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ เพราะลูกค้าเน้นการใช้งานแต่ว่าให้รถสวยงามนะครับ รุ่นนี้ก็ จากโรงงานก็จะไม่มีกันชนหลังมานะครับ เนี่ย เรามาเจอลูกค้ากันแล้ววันนี้ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับ พี่ปุ๋ยครับ ครับสวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นรถแล้วรู้สึก
สวยค่ะ
ตรงสเปคไหมครับพี่
ตรงสเปค
เนาะวันนี้เรา จากการทำไฟแนนซ์เนาะพี่เนาะเราเจอกันที่ทางไหนนะพี่
ทางเฟซ
ทางเฟซทางเพจใช่ไหมครับ
ทางเพจ
แล้วพี่ปุ๋ยก็ดูรถอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช่ใช่ค่ะดูรถด้วยแล้วโทร
ก็เลย มีหลายคนไหมครับติดต่อมา
โอ้โหหลายคนเลยเขาจะมาแล้วพี่ยังบอกว่า
หลายคนเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่เอาพอดีโจโทรมาก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ยังไม่เอา ใช่ ก็วันนั้นโจก็โทรมาเนาะ
อืมใช่
ก็โทรมาแล้วก็
แล้วทำไมถูกชะตากันไม่รู้แต่มันมี
ถูก จะเป็นเนื้อคู่กัน เพราะการซื้อรถก็เหมือนการเลือกคู่เหมือนกันนะพี่
เออ ใช่
ก็บางทีผมก็เคยไปเจอกับลูกค้าท่านอื่นที่คุยกันนักหนาก็ไม่มีการตกลงปรงใจ
อืม
กันเหมือนกัน ก็เหมือนที่พี่ปุ๋ยว่ามีเซลล์มาเยอะ
ใช่ใช่โทรมาว่าจะมาจะมาพี่ก็บอกว่ายัง
นะครับ ยังไม่มาแต่ว่านัดผมวันนั้นวันเดียวเลย
อ๋อ ค่ะวันเดียวมาแล้วว่าจ้าจ้าจ้า
<laughs> ต้องขอบคุณพี่มากเลยที่ให้ความไว้วางใจนะครับไปนั้นเป็นยังไงพี่เดินมาถึงบ้านไหมพี่ปุ๋ยได้ไปทำอะไรเลยไหม
ก็ ไม่เขาก็มาเขาก็คุยดีอะไฟแนนซ์เขาก็ทำนู่นทำนี่ให้
ครับ ครับ ก็มีติดช่วงวันหยุดนิดนึงเนาะก็เราก็เว้นไป3 วันวันนั้นตรงกับ
อ่า
แต่ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายนะ
เออง่ายนะ
ครับ ครับ
ตอนแรกพี่ก็ว่าเอออายุมากแล้วกลัวไม่ได้แล้ว
อายุมากแล้ว อ๋อ
เออ
เป็นคือการเช่าซื้อครั้งแรก แต่ก่อนก็ไม่ได้เคยซื้ออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่เคยซื้อใช่ใช่ไม่เคยผ่อน
อ๋อครับอายุมากนี่โทษนะครับเท่าไหร่แล้วครับพี่
เนี่ย พี่62แล้วอ่ะ
62ครับลูกค้าครับลูกค้าท่านนี้นะครับ คืออายุ62แต่ว่าก็ยังซื้อรถได้ซื้อคนเดียวด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วก็ธุรกิจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของชำอยู่ที่คลอง 12นะครับ ก็สามารถซื้อรถได้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยมากนะครับ วันนี้ก็รถก็ถูกใจนะครับ วันนี้นำมาส่งพี่ปุ๋ยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก็
ค่ะ
ทางเราก็นิสสันล้อหมุนนะครับ ก็ส่งถึงที่นะครับ รับเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับที่ไว้วางใจนิสสันล้อหมุนนะครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ